ยินดีต้อนรับสู่สรุปของฤดูกาลที่ 3 จาก Snowpiercer เหมาะสำหรับทุกคนที่พลาดและสมบูรณ์แบบเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับฤดูกาลที่ 4 อย่าลืมสมัครสมาชิกช่องของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสาร หรือการอัปเดตใหม่ เลตันและผู้สนับสนุนของเขาออกเดินทางเพื่อค้นหาเมลานีและอีเดนใหม่ ที่เป็นไปได้ขณะที่วิลฟอร์ดเสริมสร้างอำนาจของเขาบนรถไฟ Snowpiercer ความตึงเครียดระหว่างกลุ่มคู่แข่งเพิ่มขึ้นในขณะที่เลตันยังคงค้นหาพื้นที่ที่สามารถอยู่อาศัยได้ทีมของเขาค้นพบหลักฐาน ที่น่าสนใจเกี่ยวกับการมีอยู่ของอีเดนใหม่ ขณะที่วิลฟอร์ดเสริมสร้างการควบคุมของเขาการก่อการจลาจลคุกคามเสถียรภาพของสังคม เลตันทำการค้นพบสำคัญที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของมนุษยชาติ และต้องเผชิญกับความขัดแย้งภายในที่เพิ่มมากขึ้น ความภักดีของผู้โดยสารถูกทดสอบ และเลตันเปิดเผยแผนการของเขาสำหรับอนาคต การค้นหาเมลานีเปลี่ยนแปลงไปอย่างสำคัญขณะที่วิลฟอร์ดใช้กลยุทธ์ที่รุนแรงเพื่อรักษาการควบคุมความสัมพันธ์พันธมิตรเปลี่ยนไป และความจริงถูกเปิดเผยบังคับให้ผู้โดยสารต้องประเมินอนาคตของตนใหม่ เลตันและวิลฟอร์ดเตรียมพร้อมสำหรับการเผชิญหน้าครั้งสุดท้ายที่จะตัดสินอนาคตของรถไฟและผู้โดยสารของมัน ซีรีส์จบลงด้วยการต่อสู้ที่ดราม่าและตึงเครียดระหว่างกลุ่มต่างๆ ซึ่งจะตัดสินชะตากรรมของ Snowpiercer และมนุษยชาติทั้งหมด อยู่กับเราสำหรับสรุปเพิ่มเติม และอย่าลืมกดไลค์และสมัครสมาชิกเพื่อไม่พลาดตอนใหม่